การยื่นชายคา การทำ facade ระแนง ก็ช่วยให้บ้านไม่ร้อน แล้วก็เป็นการ ช่วยให้บ้านประหยัดพลังงานได้ด้วย การออกแบบเรื่องช่องแสงหน้าต่างของบ้าน ต้องคำนึงถึงเรื่องทิศทางของแดดลม ว่าไซต์ของเราเนี่ยวางไว้ตรงไหน ควรจะวางฟังก์ชันห้องแต่ละห้องเนี่ยวางไว้ทิศไหน มันก็จะสัมพันธ์กับการเปิดช่องแสงหน้าต่าง ขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านด้วยว่า ชอบรูปแบบหน้าต่างประมาณไหน การใช้งานของเขาอะในชีวิตประจำวันอะเป็นแบบไหน อันนี้ถ้าโมเดลนี้เนาะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของหลังบ้าน ช่องเปิดที่เปิดเนี่ยจะสูงแล้วก็กว้างเป็นช่วงของบันได อันนี้ก็มีความสำคัญ ซึ่งถ้าอยู่ในทางทิศเหนือหรือว่าทิศที่แดดไม่ร้อนเนี่ย ก็สามารถเปิดได้กว้าง แล้วก็ช่วยระบายอากาศภายในบ้านด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือสร้างบรรยากาศให้คนภายในเนี่ยได้เห็นวิวภายนอก ซึ่งไม่ใช่แค่เป็นเพียงหลังบ้านอย่างเดียว สามารถสร้างบรรยากาศปลูกต้นไม้ช่วยให้บรรยากาศภายในบ้านเนี่ยน่าอยู่ขึ้น การยื่นชายคา การทำ facade ระแนง ก็ช่วยให้บ้านไม่ร้อน แล้วก็เป็นการ ช่วยให้บ้านประหยัดพลังงานได้ด้วย ซึ่งสัมพันธ์กับการวางทิศทางของบ้าน สัมพันธ์กับการเปิดช่องหน้าต่าง ว่าทิศไหนควรเปิดสูงกว้าง อีกอย่างหนึ่งที่สามารถช่วยได้ก็คือการ ทำ landscape ปลูกต้นไม้ให้บ้านไม่ร้อนทำให้บ้านเย็น แล้วก็สร้างบรรยากาศให้บ้านน่าอยู่